รูปเก่าแก่ที่สุดในกรุงละโว้สมัยนั้น ครั้นเมื่อพศหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า พระราชบิดาของพระนางจามเทวีมอบให้มาประดิษฐานไว้ณที่นี้ ของเก่าโบราณถือว่าเก่าที่สุดในที่นี่เลยคือนั่นแหละ
อยู่ข้างใน
มาจากเมืองละโว้มาจากเมืองลพบุรี เพราะฉะนั้นเขาเลยป้องกันอย่างแน่นหนา
แล้วแล้วแล้วมี เหมือนกับ โอ้พระแม่เออพระจามเทวีอยู่ข้างใน นั่นไงองค์เล็กน่ะที่ยืนอยู่ข้างหน้าข้างหน้าปกอ่ะ
พระพุทธรูปของโบราณ
ใช่
ทวารวดี เรียกว่าพศ
ข้างในนู่นน่ะค่ะ ข้างใน อ๋อถึงทำให้ อ๋อ
ชื่อเดิมว่าหลวงพ่อศิลาคือทำจากหิน หลวงพ่อศิลา คล้ายๆกับหลวงพ่อศิลาที่ สุโขทัย
นี่ยืนอยู่หน้าพระ
เพราะมันแก่แล้วเลยยังสาวอยู่ นี่กระเป๋าเจอเลยชอบเลย
ปกติคนจะเวียนเทียนที่เจดีย์ไม่ได้เข้าใน ไปซูมภาพข้างในหลวงพ่อใกล้ๆองค์พระนะเอาองค์พระนะองค์พระเอาใบหน้าชัดๆนานๆถ่ายพระนานๆเนี่ยหลวงพ่อศิลาอายุหนึ่งพันสองร้อยพศหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ถือว่าเก่าที่แก่ที่สุดในที่นี้ มาจากเมืองละโว้มาจากลพบุรีมอบให้พระนางจามเทวีเอามาที่นี่ โยมไม่ได้เข้าชมแล้วมีส่วนใหญ่มองข้ามเดินผ่าน ตรงไหน ตรงไหนครับ โยมแม้กระทั่งเสานี่โยมโบราณนี่โยมนะไม้นี่ยังเป็นร้อยปีแล้ว
เชิญนั่งเลย ไม่อาย
อายุคุณถือนำนะ
น้อง น้องมาโน้ตกราบก่อนนะคะกราบสามครั้งก่อนนะคะพุทธังวันทามิ
ถือนำเลย
ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ กราบค่ะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสามิพุทธชาลปริเขเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ร ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหสานิธัมมชาลปริเขเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหสานิสังฆชาลปริเขเต ราคันตุสุราคันตุ อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
พุทธเมตตัง
พุทธเมตตัง
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโน
วิชาจารณสัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลกวิทู
โลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิ
ปุริสธรรมสารถิ
สัทธา
สัทธา
เทวมนุสสานัง
เทวมนุสสานัง
พุทโธภควาติ
พุทโธภควาติ
พุทธเมตตัง
พุทธเมตตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
พุทธพุทธานุภาเวนะ
พุทธพุทธานุภาเวนะ
ธัมมะเมตตัง
ธัมมะเมตตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
ธัมมะธัมมานุภาเวนะ
ธัมมะธัมมานุภาเวนะ
สังฆเมตตัง
สังฆเมตตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
สังฆสังฆานุภาเวนะ
สังฆสังฆานุภาเวนะ
ขอพระพุทธานุภาพ
ขอพระพุทธานุภาพ
ธรรมานุภาพ
ธรรมานุภาพ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
พุทธบารมี
พุทธบารมี
ของพระพุทธเมตตา
ของพระพุทธเมตตา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บูชาแล้ว
ได้บูชาแล้ว
จงมีอานุภาพ
จงมีอานุภาพ
พลานุภาพ
พลานุภาพ
บุญญาฤทธิ์
บุญญาฤทธิ์
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
อำนวยพร
อำนวยพร
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
จงตั้งมั่น
จงตั้งมั่น
ในสัมมาทิฏฐิ
ในสัมมาทิฏฐิ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ขอให้ครอบครัว
ขอให้ครอบครัว
ธุรกิจการงาน
ธุรกิจการงาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงชนะตลอด
จงชนะตลอด
ปลอดภัยตลอด
ปลอดภัยตลอด
ร่ำรวยตลอด
ร่ำรวยตลอด
ขอคุณสาธุ
ดีใจเราไม่ได้ไปไปไม่ถึงอินเดียนี่ถึงอินเดียแล้ว
ครับ
ครั้งแรกที่เข้าไปร้องไห้ไม่หยุด
องค์นี้เป็นรอยพุทธบาทไม้อายุ สี่ร้อย
ก็ได้คือ
มีสี่รอยนะ
เนี่ยคณะคณะ
พุทธบาทสี่รอยเป็นไม้
คณะผมคือคณะเกิดบุญ คณะเกิดบุญ
อายุ สี่ร้อย ปี
ตามหลักวัดนี้เขาจะไม่เอาพระใหม่เข้ามาเลย เพราะเขาที่เขาก็ไม่มี แต่อยู่ๆเขาต้องการให้ ให้พวกผมมา ตามหลักเขาจะไม่เอา
ที่เราไปที่อินเดียไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คงประทานอภัย ประทานอภัยแต่คนละคนละ คนละนะฮะ
เป็นสี่รอย
ครับ คนละปะคนละปางกับอินเดียพุทธเมตตา
ของพระกกุสันทะพระโกนาคมนะพระกัสสปะพระสมณโคดม ต่อไปถ้าครบห้ากรุงละโวลพบุรีสมัยนั้นเดินทางไปมันทางแรกทางลำบาก มอบมาสององค์ที่วัดมหาวันจังหวัดลำพูนองค์หนึ่งคือคนพี่กับคนน้องเนี่ยครองนครลำปางกับลำพูนปีหนึ่งจะเดินทางไปกรุงละโวลพบุรีปีละสองครั้งสามครั้งการไปสมัยนั้นไปทางลำบากพระเจ้ากรุงละโวก็สงสารหลานก็ได้มอบพระนาคปรกองค์นี้มาประดิษฐานที่นี่เมื่อปีพศหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เนี่ยอันนี้คือรอยพระพุทธบาทจำลองสี่รอยในศาสนาพุทธของเราเรียกว่าภัทรกัปจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นห้าพระองค์เดี๋ยวนี้เกิดไปแล้วสี่พระองค์คือพระกกุสันทะพระโคนากมนะพระกัสสปะพระสมณโคดมของเราทุกวันนี้ต่อไปถ้าครบ ห้าพัน ปีพระศรีอริยเมตไตรจะมาเหยียบซ้ำอีกทีรอยเท้าจะครบทั้งห้าพระองค์ คือครบภัทรกัป ใน ห้าพัน ปีนี้พระพุทธเจ้าทำนายไว้เลยว่าห้าร้อยปีไม่มีภิกษุณี หนึ่งพัน ปีไม่มีพระอรหันต์เหาะเหินเดินอากาศได้ สองพัน ปีไม่มีผู้จบพระไตรปิฎกครบถ้วน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สามพัน ปีพระสงฆ์ไม่นั่งปรกประชุมกันในอุโบสถ สี่พัน ปีจะห่มผ้าไตรไม่ครบสามผืน ห้าพัน ปีจะมีผ้าเหลืองน้อยห้อยหูและผูกคอเป็นแค่เครื่องหมายเรียกว่าพระสงฆ์ เนี่ยครบห้าพันปี พระธาตุก็คือของพระพุทธเจ้าอันนี้พระธาตุลำปางหลวงเป็นพระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดและมีส่วนต่างๆพระพุทธเจ้าบรรจุมากที่สุดถึงสี่อย่าง พระพุทธเจ้าได้มาภาวนาไว้ที่นี่เลยเสด็จมาเมื่อตรัสรู้ได้ยี่สิบห้าพรรษา มีพระเกศาพระนราชเป็นกระดูกมะคากระดูกพระศอลำคอซ้ายขวาด้านหลังนี่คือพระธาตุที่เก่าแก่กว่าทุกพระธาตุเลย ที่ที่เชียงใหม่
ของผู้หญิงก็ดูได้ข้างในนะ นั่งร้านไป ชื่ออะไร
ไปออกทางนี้ไงแดง
เขาห้ามผู้หญิงขึ้น
ผู้หญิงดูในวิหารนี่ครับ
ผู้หญิงดูในนี้แตงเอ้ย
ผู้หญิงดูในวิหารนี่เดี๋ยวใส่รองเท้าเดินอ้อมด้านนู้นเลยครับรองเท้าอ้อมด้านนู้นเลยครับนี่มันเป็นลานพระธาตุ
ที่พระธาตุอันนี้